ล่าสุดนะคะก็ได้มีรายงานออกมานะคะว่าทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการสั่งให้กระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็กระทรวงกลาโหมเนี่ยร่วมกันสร้างหนังสารคดีประวัติศาสตร์ที่พูดถึงสงครามของประเทศค่ะโดยเป้าหมายนะคะก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีการตื่นตัวรักชาติกันนั่นเองค่ะโดยจากการเปิดเผยของนายประทีปเพ็งตะโกนะคะอธิบดีกรมศิลปากรก็ได้บอกว่าแนวทางที่ได้มาเนี่ยแบ่งออกเป็น2ระยะระยะแรกนะคะจะเป็นระยะเร่งด่วนค่ะก็คือจะมีการสร้างหนังออกมาอย่างน้อย1เรื่องในระยะเวลา1ปีนั่นเองส่วนระยะที่2เป็นหนังแล้วก็ละครทางโทรทัศน์นั่นเองค่ะโดยจะนำเสนอทั้งเรื่องราวความบันเทิงความรู้ประวัติศาสตร์สร้างความตื่นตัวรักชาตินะคะแล้วก็รวมถึงจะนำภาพยนตร์หรือว่าหนังที่ได้มีการผลิตเนี่ยส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะคะให้มีการสร้างชื่อเสียงแล้วก็รวมถึงเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศด้วยนั่นเองค่ะสำหรับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะที่ ลือกันว่าอาจจะมีการนำเอามาใช้สร้างเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2นะคะสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามวิกฤตการณ์รศ112นะคะยุทธนาวีเกาะช้างสมรภูมิบ้านร่วมเกล้าแล้วก็สมรภูมิเขาค้อนั่นเองค่ะยังไงก็คงจะต้องมีการติดตามกันต่อไปนะคะว่า ทาง กระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็กระทรวงกลาโหมเนี่ยจะมีการหยิบยกเอาประเด็นไหนเนี่ยมาใช้ในการสร้างหนังรักชาติเพื่อให้ประชาชนเนี่ยตื่นตัวกันเป็นเรื่องแรกค่ะ